สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ขออัปเดตลูกค้านะครับ เป็นงานของลูกค้าทางจอมพระนะครับผม หรือทางอ่าประกอบทั้งวันเลยนะครับ ไม่ได้ทำคันไหนเลย ลูกค้าทาง อ่า มุกดาหารโทรมาก็ยัง <laughs> ไม่ได้ อ่าไม่ได้ประกอบให้นะครับ ต้องขอคือรถเสร็จแล้วนะครับ ของลูกค้าทางมุกดาหารนะครับรอรอผมกลับจากอ่าหาดใหญ่นะครับ ผมก็จะมา อ่าทำของลูกค้ามุกดาหารคันนี้เป็นของจอมพระนะครับ ผม ก็รอเก็บงานนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวกลับมาจากอ่า หาดใหญ่ผมจะมา อ่า ส่งท่านนะครับ ผมนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้านะครับ ทางจอมพระนะครับ ผม นี่นะครับ ผมประกอบทั้งวันเลยนะดูจากมือผมนี่ครับนี่นะครับนี่นะฮะ ก็ เดี๋ยวรอให้ ผมมาก่อนนะครับ ก็จะ ประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรทำรถคันนี้คันเดียวนะครับ ผมทั้งวันเลยนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ผมได้ขนาดนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวรอจากหาดใหญ่ก่อน ของลูกค้าจอมพระนะครับ ผมแล้วก็ของลูกค้าทางมุกดาหาร ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ ผม แล้วก็ขอบของขอบคุณของพี่นิติพลใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ ผมได้ดูคลิปกันทุกคนแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ได้ดูกันแน่นอนนะฮะ ก็หลายๆท่านที่มัดจำมานะฮะ ผมก็ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ นี่คันนี้นะครับ ของลูกค้าจอมพระนะครับ ผม ก็เหลือหนึ่งคัน หนึ่งจุดหก จี ปีห้าห้านะครับ ก็เข้ามาแล้วรอทำสีนะครับ ท่านใดมองหารถใช้ก็สั่งจองมาได้เลยนะครับ ทางช่องเรานะครับ มัดจำเลยรถชัวร์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ วันนี้ก็ทางบัวเชษนะครับ ก็โทรมานะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยครับ นี่มันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับ มันกลางคืนเนาะผม ก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะฮะในภาพอาจจะไม่คมชัดนะครับกลางคืนนะครับ นี่นะครับ นะครับ เหนื่อยนะครับ วันนี้เหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยมากนะครับ ผมเราทำรถไม่ได้หยุดเลยนะครับ ก็เร่งให้ทันใจลูกค้านะครับ ผมนะฮะ ก็คันนี้เป็นของลูกค้าจอมพระนะครับ ผม สไตล์ของพี่บังโก้เลยนะครับ ก็นี่แหละจะไปส่งรถของพี่บังโก้นะครับ ผมเตรียมตัวน่าจะถึงประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ ถึงนู่น นะครับ เดินทางสองทุ่มตอนนี้ก็ไปถึงนู่นแล้วครับ ประมาณทุ่มสองทุ่มเหมือนกันนะฮะ ของพี่บังโก้ไปส่งตีกลับเลยนะเพราะว่างานเยอะมากนะครับ ไม่ได้นอนเลยนะไปก็ตีกลับเลยนะครับ ภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่ต้องขอโทษ เอฟ ซี อย่างสูงเลยนะครับ เหนื่อยนะครับ ก็สู้ต่อไปนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับผม นะฮะ งานของลูกค้าทางจอมพระนะครับ หลายๆท่านก็สั่งจองมานะครับ ก็ของพี่ทาง อะไรนะ อ่า จังหวัดเลยนะครับ ก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ เข้าห้องพ่นไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ ยังไม่เสร็จเท่าเท่าเท่าไหร่ผมรอประกอบอยู่ นะครับ อย่างเหนื่อยเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณอย่างมาก คันนี้ลูกค้าให้ผมโอนเป็นชื่อลูกค้าให้เลยนะครับคันนี้ ลูกค้าจ่ายเพิ่มนะครับ ต้องการเปลี่ยนจุดไหนนะครับ ก็สั่งมาได้นะครับทำตามลูกค้าเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัวเดินทางนะครับ ไปส่งรถนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมก็อยู่ที่อู่ทั้งวันนะครับ ประกอบได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ท่านใดที่ดูช่องผมนะฮะดูหน้าตาเลยนะครับ รับรองไม่มีโกงนะครับ ก็คือมัดจำมาได้รถชัวร์นะครับ ไม่ต้องห่วง เงินของท่านมีค่าแน่นอนนะครับ ผมยึดอาชีพนี้นะครับ มัดจำมาส่งรถชัวร์นะครับ ผม นะนี่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม สวัสดีครับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมอีกครั้งหนึ่ง อ้าวลืมลืม เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก คันนี้เป็นอัปเดตให้ลูกค้าชมนะครับ ขายแล้วนะครับ อ่ะ ขายแล้ว นะครับ เบอร์ไลน์ก็เหมือนกัน เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์เลยตามด้วยคำว่าลิน อาร์ ไอ เอ็น ตัวเล็กนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ